ว้าว ตัวสุดท้ายน่าจะปิดด้วย offlane ผมว่าน่าจะเลือกมาก่อนแล้วก็ไปแบนจี้เขาฟอเรนติโน่เนี่ยน่าเลือกมาก
อืมการการเปิดแอนเนตมาเป็นการเปิดพื้นที่ให้เล่น fighter ได้ด้วยนะ เพราะว่าเรื่องของการมีกันซีซีนะครับของทางด้านแอนเนตเองก็ช่วยให้ fighter เล่นง่ายด้วยในหน้า fight นะครับ
โอ้เป็น อาร์ อีครับ
เอาตัวสามนะครับ
ตอนแรกคิดว่าถ้าไม่ใช่ฟอร์เรนก็จะเป็นฉีเลย
อ่ะแต่หยิบ jungle มาก่อน น่าจะกังวลในการที่จะอาจจะโดนแบนใน phase สองนะครับ รีบหยิบมาก่อนเลย แล้วก็เป็นตัวที่สร้างความกังวลให้กับเอลสูได้ดีแหละนะฮะในการเล่นนะครับ
อ่า แล้วก็อย่างที่ย้ำไว้ตั้งแต่ตอนแรกว่าฝั่งตรงข้ามไม่ค่อยมีซีซี อาร์ อีก็จะเล่นง่ายขึ้น
นะ
อย่างมากก็ดูแค่ Hurricane Wall ของตัวแอนเนตเท่านั้นเอง
ครับผมโอ้แล้วจังหวะการเข้าทำของ เค เอฟ ซี Talon ซี ซี ระยะไกลทีเดียวนะครับ แต่เห็นว่า ซี ซี เยอะก็สามารถที่จะโดนเคาน์เตอร์โดยแอนเนตได้นะครับ ในการมีตัวของ Hurricane Wall นะครับแต่เปิด carry มาอย่างว่าแหละ carry ค่อนข้างไวนะครับเอลสุเปิดมาเลยเดี๋ยวตัดฉี่ไว้ก่อนครับ ให้ตัวอย่างเอาอีเล่นง่ายที่สุดนะครับ
อ่าเอาอีกลัมเบอร์จะได้เข้าไปสบาย
ใช่ ไม่มีอะไรมาขัดนะครับ ส่วนนี้ก็แบนโจ๊กเกอร์ตัวปั๊มเลนก่อนนะครับ
ๆแบนตัวแม่นอ่าถ้าจะเลือกแบบเคาน์เตอร์ก็เหลือสลิม
สลิมแต่สลิม
อาจจะเป็นโจ๊กเกอร์กับสลิมที่แบนไป
ไม่น่าไม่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 แน่ใจว่าจะแบนสลิมไหมนะครับ
ถ้าแบนสลิมตำแหน่ง offlane ก็จะเปิดเยอะขึ้น
เคซีทารอนมีโอกาสแบนไปที่ jungle เพิ่มด้วยกับ offlane นะครับฟอเรนติโนยังอยู่นะครับซูแมนยังมีเนาะฝั่งบุรีรัมย์นะครับ
ใช่ครับ แต่จะมาเฉิดฉายในเกมนี้หรือเปล่า
ตัดฟอเรนนะครับฟอเรนนี่ก็น่าตัดอยู่นะ เพราะว่าแอนเนตบวกบวก fighter แบบที่มี damage แถวหน้ามันมันมันเก่งอยู่นะครับ
วืบวาบวืบวาบ
ปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บรับโชคนะครับ ก็จะเหลือตัวอย่างยีน่านะครับ น่าจะต้องการ offlane ตัวดำที่มันเป็นมีมีเป็น offlane ที่มี damage ด้วยนะครับ คิดว่านะทางบุรีรัมย์
ตัดสลิมครับ ตัดตัวเคาน์เตอร์เอลสูให้หมดเลย
นะนี่เป็นการเล่นชัดเจนมากว่าจะเล่นรอบตัวเอลสูนะครับเป็นซี่
ครับผม
คือแบนแบบ <laughs> ตัวที่ทำให้ชีวิตเอลสุมันยากอะครับ ขนาดนี้นะครับ แสดงว่าน่าจะโฟกัสที่เอลสุแบบ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยแหละนะครับ เยอะมากๆนะครับ
อ่าก็จะน่าจะโยกไปทางแบบไวโอเลตแทน
ซึ่งก็ไม่มีปัญหานะ ผมว่าไวโอลิเลียเล่นคู่กันได้ดีด้วยนะครับ แล้วก็มีตัวปิดสกอร์อย่าง อาร์ อี นะฮะ ก็ไม่ได้แย่นะ เพียงแต่ว่าตอนนี้ offlane ยังไม่เปิดนี่แหละนะฝั่งบุรีรัมย์ offlane ไม่ชัวร์นะครับ offlane ได้เป็นกุญแจพอสมควรนะ ในเกมนี้นะครับ Fighter ที่มาเฉิดฉายในการเล่น teamfight นะ
เฮ้ยโอ้ตอนจังหวะแบบยืดตัวมีขาสั้นด้วยอ่าเร็วจริง
ครับเหลือยีน่านะซูเปอร์แมนลิกเตอร์นะครับลิกเตอร์จะมี เค เอฟ ซี ทารอนเล่นได้นะครับสกัดมาฮะหยิบดักยีน่าเลยครับอยากเล่นเล่นมาครับ
ว้าว
คือมีโอกาสมากครับที่บุรีรัมย์ต้องการ fighter ที่มี damage จากแผงที่เป็นแผงหน้านะครับที่เล่นตีคู่ไปกับตัวทาจิแล้วก็แอนเนตนะครับ
แล้วส
แล้วหยิบมาเลยมาดักรอเลย
แต่สกัดมาแบบนี้นี่เอลซูปวดหัวเลยฮะ
ใช่ครับคือดักยีน่าด้วยแล้วเอลสูบอกว่าฉันต้องมายิงตัวแบบนี้เนี่ย หัวจะปวดนะครับ
เออ แค่หลบ อาร์ อี ตัวเดียวก็ลำบากแล้วนะ
อืม
อืม
ดับมาดีครับ เค เอฟ ซี ทารอน เหมือนเห็นแผนชัดเจนนะครับว่าอะไรก็ได้ครับให้เอลสูเสียเวลาเยอะๆนะครับหนีหนีบ่อยๆไม่ต้องไม่ต้องตั้ง scope ยิงมันมันทำแล้ว damage ฝั่งบุรีรัมย์จะหายไปเยอะเพราะเอ็นเน็ตกลางด้วย
ใช่
นะครับ
ครับ ถึงแม้ว่าจะไม่โดน ซี ซี ใน Hurricane Wall นะแต่ว่าตัวในวงนั้นที่พยายามจะทำ damage ฟรีมันก็จะโดน spam skill เข้ามาเรื่อยๆ
แล้วเป็นแอนเน็ตกลางเนี่ยอย่างที่บอกครับแอนเน็ตมันเก่งจริงนะครับเรื่องของอรรถประโยชน์นะครับ utility มันเยอะนะแต่ damage ไม่ได้แบบพึ่งพาได้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ
เออไม่ได้ไม่ได้ถี่เหมือน patch เก่า
เนี่ยมันไม่มีตัวเลือกครับต้องหยิบ jungle burst สักตัวนึงครับกลับเป็นเทนครับผมตัวที่ห้านะครับ
อ้าว
โอเค damage เริ่มจับต้องได้มากขึ้นนะครับกับการหยิบคีล่ามารวมถึงเทนที่มาเติม damage นะครับจะมีตัวอย่างคิงสกอรี่นะครับมาเติมให้
อ่าแต่ว่าเทรนแบบนี้เสร็จปั๊บเนี่ย เอจะแอบดูเหงาๆสำหรับเทรนนะ
ทำไม
อ่าเพราะเหมือนเนี่ยเข้าไปไม่รู้ว่าเพื่อนจะกล้าเข้าไปด้วยหรือเปล่าเออ
จะไปไถอะไรมา และไอ้ตัวแต่ละตัวดูไม่ค่อยน่าไถเท่าไหร่ด้วยนะครับ
นั่นแหละฮะ
ผมว่าไม่ได้ไถเข้าไถออกมากกว่านะครับเออมันแบบช่วยกั้นโซนนะครับ
ถ่ายออกกระโดดออก
โอ้แต่ในเกมนี้ถ้าล้มสกัดไม่ได้สกัดเป็นบอสเลยนะครับเนี่ยคือเกมนี้สกัดรวยนี่บุรีรัมย์เล่นยากทุกคนเลยครับ
เอ็น ที เอ็น ซี ทุบตึกเนี่ย
มันไปปั๊มยากอะครับตัวแต่ละตัวนี่บุรีรัมย์ไปปั๊มสกัดแทบไม่ได้เลยนะครับ
ใช่ครับตัวสุดท้าย
เป็นปิมปูของรีฟเซน <laughs> ลายเซ็นของเคสซีทารอนนะครับ
ครับผม
เออ
ก็เคยเล่นโดยเอเลสครับ
แต่มา
เปลี่ยนมาเป็น ดีฟักเอ็นว่า
ว่าเป็นตัวหนึ่งที่ assassin ทุกตัวเกลียดขี้หน้านะครับถ้าที่จะเข้ามาล้วงตรงๆนะมันไม่ใช่เป็นตัวที่ล้วงง่ายขนาดนั้นเนอะ เห็นหลายครั้งนะกับการที่ assassin พยายามอย่างมากเลยครับในการ วิ่งข้างล่างเลยครับอย่ากดดันเดอะเวิลด์อยู่คนเดียวเหงาไหมเพื่อน สักโบ๊ะไหมสักโบ๊ะนะโอ้ต้อง flick เลยครับ
โอ้ทุบ ทุบฟิกแล้ว
ไม่ flick อาจจะตายนะครับมี flicker พร้อมเล่นครับ
ผมไม่ ใช่ครับไม่ชัวร์ฮะ
มีโอกาสตายได้เลยครับเมื่อกี้
เอาละตอนนี้ครับผมบอกเลยว่านี่คือระเบิดเวลาของจริงครับ เอ็น ที เอ็น ซี
เออระเบิดตัวนี้มือใหญ่ด้วยนะแขนใหญ่
เออระเบิดเวลา
ไอ้วันนี้ลำคอดูไม่ค่อยคอ smooth นะ
ครับผม
บอกแล้วให้ดื่มก่อน
เติมทุกเช้า
เฮ้ย
ยิงไปเฉียวหลังดีฟ็อกเอ็นครับ
อุ้ย จะโดนเอาครับผม
ปอซ่านี่เดินเคียงคู่โทนี่ครับกระโดดเอาดาบปักใส่ครับพอมีท่านี้แล้วดูห้าวหาญ
เหมือน เหมือนเดินแบบปาปาราซี่อ่ะจะเดินไปไหนเนี่ยดูเดินแบบโทนี่ไปไหนเดินไปด้วยนะครับ
เออ
เดินไปเดินตามไป
และอันตินี่คือแบบรอรอเพื่อล้าเลยแต่ข้างบนเนี่ยทีซีกำลังจะโดนลุมนะฮะ
เออโอ้สกัดดิ ยืนอย่างนั้นดันไปเรื่อยครับผมพยายามดึงความสนใจนะครับ
ไปแล้วครับแฮปปี้เก็บเสร็จปั๊บครับไม่ยุ่งครับไม่ยุ่งไอดีซีครับเสียเวลาครับ skill ชุดเดียวไม่ตายครับแล้วไปเล็งที่ไอ้ป๊อปโปแทนปอซ่าพาแฮปปี้มาเดินเล่นฮะ
เอ็น ดี ซี รอซ้อนรอช่วยอยู่ข้างล่างไปแล้วครับโดดมาคุมป้อมนะอ่าได้ป้อมแล้วนะครับ
ปอมแตก อ่าปอซ่าเหงาเหงาเหงาแล้วเดี๋ยวงงนะเหงาแล้วเดี๋ยวงง
โอ้พี่เจ็บๆครับแต่ได้เก็บ tower ไปแล้วเหมือนเดิมครับข้างบนครับจนโอฟลายบอกไปโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวซับสวน
เฮ้ยเฮ้ยนี่ไงนี่ไงจะไปเล่นเหนือความคาดหมายเจอเขา trade damage กลับมาปอซ่าหายเกือบครึ่งหลอด
สกัดมานะสกัดมานะข้างหลังนะ
ไอ้ดีซีครับชาร์จ เดินเข้าไปไม่เจออะไรเลยฮะ
เออไม่มีอะไรเลย
ผมก็ชาร์จรอเลยครับแล้วเจอหน้าโอไฟครับดีซีครับแล้วโทนี่โดนไล่ออกไปครับนูนูครับเดินเข้ามาครับแล้วได้ป้อมกลางไปก่อนเลยครับโอ้โหบุรีรัมย์จากอีสปอร์ตในเกมนี้
โอ้ยปั๊มแตกนะ โอ้เดินหน้าขึ้นด้วยนะครับแล้วมาต่อครับ Dark Slayer ยังเหลือเลือดอยู่เยอะนะครับเล่นได้อีกป้อมนะครับ
เอาครับเริ่มรวนครับฝั่งเคฟซีทารอนเจอการเดินนะครับของปอซ่าครับกดดันตลอด โอ้โหนี่ไม่ได้มาเล่นๆแล้วนูนูครับเข้าขวาครับมีเฮอริเคนวอลแต่ไม่ได้ด้วยครับโอ้แล้วปอซ่าเดินมารับคิงกอรี่ไปพันหกดู
จะเอาครับโอ้ไม่ได้ครับ หัวพี่
damage หมูพีมาติดเฮอริเคนวอลครับแล้วมีครับแฮปปี้เดินมารูดใส่หมูพีครับหมูพีกำลังจะตายครับหมูเกือบจะตายนิดเดียวครับวิญญาณเข้าร่างไม่แตกครับนี่ฟอกเอ็นเดินข้างหน้าโอ้แล้วโอไฟมาจากด้านข้างครับโอ้รอจังหวะแต่ว่ามีโทนี่ผลักโอไฟออก้ไปฮะ
โอ้โดนสตัน โอ้โทนี่มาช่วย โอ ย โอ้ช่วยกันดีครับแต่ว่า tower ตรงกลางนี่ wave หมดเอา wave ใหม่มาพอดีครับโอ้โหการไม่ง่ายครับเคฟซีทารอน
เอาครับ และเดอะเวิร์ครับหลอจังหวะยิงกดหยุดครับอุ้ย
เสียแล้วนะ โอ้
จะไปออกแบบเดเดมงอะไรเงี้ยแล้วมันจะ
เออ บ้าน
แค่นั้นเอง
เออนะครับแต่ carry โดนขาขาแห้ง เลยครับอ่ะได้เก็บเลาะ tower ด้านนอกไปแล้วนะครับเหลือแต่ด้านบนนะครับที่ยังเหลืออยู่เนี่ยเหมือนเดิมครับแต่สิ่งที่ดีฮะโอเวอร์ฟลายพยายามจะไปคัด creep นะครับ
เฮ้ยมาหน้าตรงนี้ครับแล้วเฮอริเคนวอลมา
เฮ้ย อุ้ยจะแยกไม่ทัน
skill ทุกอย่างใส่ ครับกดตัวแขนเดอะเวิร์ครับอยู่กลางวงแต่ว่าโดนเก็บจากไอป๊อปโป
The World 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 โอ้ยคิงกอรี่
โอ้โหแล้วยิงมาเลยครับแล้วดูปอซ่ายืนค้ำสามครับแล้วจะจะไปเข้าไปต่อแฮปปี้แต่มีโทนี่ครับยืนขวางไว้ปอซ่าจะยืนเคียงข้างโทนี่เสมอครับจะไม่จากไปไหนครับทำไมนายไม่ต้องการ
เอ็น ดีซีมาครับ โอ้โหเดอะเวิลด์โดนกระแทกไปครับเมื่อกี้ใช้มาฟลอสที่เรียกว่าดองเค็มมานานนะครับผมได้ใช้สักทีหนึ่งครับแต่ว่าไม่พอที่จะเอาตัวรอดนะครับแต่อย่างน้อยครับได้ตัวอย่างโฮลี่ไลท์ดากอนนะครับ นี่เคาะสายฟ้าฟาดด้วยครับผมโอ้โห
ดันจริง
มันดูแรงนะแล้วมันแรงจริงนะครับ อ่ะ ทางพยายามทำเหมือนเดิมครับพยายามจะเอา เอ็น ที ซี เข้ามาดันใหม่นะครับ แต่ยังไงโอฟไลน์ไม่ได้ปล่อยไปยืนหน้าชนนะครับรู้ว่าทำอะไร เอ็น ที ซี ไม่ได้ครับไปยืนแบบเดินดักคีปหลังเลยนะครับทำให้ เอ็น ที ซี ดันได้ช้าลงนะครับ
แล้วก็ตอนนี้นี่ เหตุการณ์เมื่อกี้นี่ก็ไม่ได้เกิดขึ้นบ่อยครับบุรีรัมย์ครับเพราะจะเป็นจะต้องไปแลกเอามังกรนะฮะ
นะฮะอยู่ที่สกัดเลยครับว่าจะรอดูจังหวะอุ้ยบอสซ่าเจ็บเจ็บเจ็บ
เออซิเตอร์ใส่นูนูครับแต่ตัวนี้ล้มยากครับมีเฮอริเคนวอลช่วยตัวเอง
ใช่ยากจริงฮะ แอนเดในฐานะเลนกลางนี่เป็นตัวเมทที่โดนฆ่าได้แล้วเอ็นทีซีครับ
เอ้ยแล้วจะเอาเอ็น ทีซี จริงแล้วรูดไปครึ่งหลอดครับแรงมากครับด้วย buff มังกรครับที่เก็บมาโอ้
เฮ้ยหลบอะ
Power Dragon ครับและนูนูครับเดินสวนและดีฟ็อกไปยิงสกัด
เฮ้ยดิฟ็อกดิฟ็อกดิฟ็อก อุ้ย ไหนไหนไหนด้านบนผมพี่ผมพี่ผมพี่แอะ
เอาด้านซ้ายครับหมูพี กลับใหญ่กลับ
เออยื้อไว้เอาอีกแล้วนะเอาอีกแล้วนะ
ดอนลูกแบก
โอ้โห
เอ้ยแล้วไม่มีใครมาโอ้มีโอไฟมาจ้าเอ๋ครับต้องรีบเคลียร์ต้องรีบเคลียร์แต่ว่าหมูพี
เฮ้ย แหกก่อนนะเนี่ยเคลียร์ไม่ทัน
เก่าเก่าครับแต่ก็แชทออกครับเอาชัวร์ครับไม่เสี่ยงฮะแล้วตอนนี้กำลังจะโดนล้อแลปปี้ครับมาเจอหน้าหมูพีที่เลือดน้อยและเก็บไปจนได้ครับตรงกลางครับรู้ใส่กลับมาเดอะเวิร์ครับไม่รอดครับแต่ว่าตรงนี้ปอซ่ามากันไว้ครับและมันจะล้อมครับจากบุรีรัมย์จากสปอร์ตครับและดีฟ็อกยิงฟรีดีฟ็อกยิงฟรีอยู่ครับดูจะไม่ดีเพราะดีพีเอสครับตัว
ผมไม่เสี่ยงครับ แฮปปี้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  เฮ้ยตรงกลางตรงกลาง เฮ้ยดีซี เฮ้ย แฮปปี้แฮปปี้ แฮปปี้แตก
carry ครับฝั่งของบุรีรัมย์ไปแล้วโอ้และไปอีกหนึ่งครับดีฟ็อกฟรีตลอดไฟและเหลือเพียงแค่นูนูคนเดียวไม่ใช่เคยเคนวอล่ก็จริงครับแต่จะกันได้นานแค่ไหน
ดิฟ็อกยิงฟรี โอ้ไม
โอ้และดูครับเดินมาเลยฮะ เอ็น ที ซี เดินมาครับและเก็บคนสุดท้ายของบุรีรัมย์จนได้ครับโอ้และเข้าสู่นะครับความมืดนะกลางคืนที่ไม่อาจกลับมาได้แล้วสำหรับบุรีรัมย์เจ็ดอีสปอร์ตครับและเคฟซีทารอนเดินไปจบเกมด้วยสกอร์
โอ้หมดทีมเลยครับ
สามศูนย์ นะ
โอ้พินซี่ครับเมื่อกี้ครับ เอ็น ที เอ็น ซี ครับหมัดพริบตายัดใส่เดอะเวิลด์ครับพิสเกตไปแล้วนะ
แต่ตาม
แตกอยู่ดีครับตามได้ครับ โอ้โหฮะแล้วจังหวะในการเข้าของแฮปปี้ครับอย่างที่เห็นเลยครับว่าการหยิบวิสมาตรงสุดท้ายเนี่ยเป็นพิษภัยกับ carry หลายๆตัวจริงๆฮะคือถ้าวิสแทงเกอร์เมสหมดแล้วอะนะครับแล้วไปโดนแบลบอมคือแตกแน่นอนนะครับโอกาสตายสูงมากฮะ
เนี่ย เรียกว่าเป็นพิษเป็นภัยกับพวกแบบแก๊งนักฆ่า
ใช่ฮะ
ถ้าชุดเดียวไม่จบแล้ววิบหนีได้ก็เรียบร้อย
โอ้ โดนยิงจนตายครับแล้วเอาจริงในเกมนี้ถือว่าเป็นอีกครั้งหนึ่งครับคุณผู้ชมครับพิซี่ครับที่ทางตัวเคฟซีทารอนใช้เหลี่ยมในการอ่าน map อีกครั้งนะคือเขาเหมือนเห็นแล้วว่าเฮ้ยทางตัวของบุรีรัมย์น่าจะแพ็คสี่แพ็คห้าแหละเล่นเยอะๆเคฟซีทารอนเนี่ยถ้าเราดูใน map เนี่ยเราในฐานะคนดูเนี่ยเห็น map มาตลอด
ครับผม
ว่าเคฟซีทารอนแทบไม่กรุ๊ปเลย
อ่า
เล่นกระจายกันตลอดนะครับจะมี อาร์ อี ที่แบบยึกยักยึกยักนิดหน่อยว่าเออเผื่อเพื่อนต้องการความช่วยเหลือคือไปเติมนะครับแล้วก็ส่งตัวของ เอ็น ที เอ็น ซี ที่บางทีก็โยกไปบ้างแต่ว่าบุรีรัมย์พยายามจะไปจับ เอ็น ที เอ็น ซี แล้วนะมีรอบดึงขวาล่างใช่ไหมแต่ว่าครับดิฟฟอกเซนครับเดินมาบอก no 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 ตรงนั้นไม่ได้นะเออแล้วพอสกัดเสร็จปุ๊บอะ เล่น pick off ตัวของสกัด เอ็น ที เอ็น ซี ไม่ได้หันไปอีกฝั่งครับ
โอ้โหไหลเลย
โอ้ไปเจอหมูพีฮะ
นะครับแล้วก็โดนแบบนี้ไปเรื่อยๆครับคือคือแบบต้องตัดใจสักทางหนึ่งครับ